โอ้ยมุมสวยมาก แล้วก็ลมแรงมากเลย หมอกจัดมาก นี่ครับ ตะคริวกินใช่ไหม สวัสดียามเช้าวันนี้เราอยู่ที่ดอยอินทนนท์วันนี้เราจะมาวิ่งเฉียดฟ้ากัน ขึ้นไปยอดดอยอินทนนท์ครับ
4 นาทีครับ
สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้นักวิ่งของเรานะครับวันนี้พิชิต
ท่านวิ่งไป 2 กิโลเมตรแรกก็จะเจอจุดปฐมพยาบาลรวมถึงน้ำดื่มสามารถแวะทักทายรับน้ำดื่มได้นะครับ
วิ่งเฉียดฟ้า
แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องความ
เปลือกร่วงบานสะพรั่ง
ตัวไปแล้วนะครับสำหรับนักวิ่ง 16 กิโลเมตรนะครับ ขอให้มีความสุขกับการวิ่ง Air Force Run 2024 ครับ
วิ่งด้วยความปลอดภัยและสนุกสนาน Air Force Run แรงจูงใจ and strong ค่ะ
เจอกันที่จุดหมาย คอยห่วงใย
ผ่านมา 1.85 กิโล เริ่มเดินแล้วครับ ความชันได้เรื่องเลย เดินครับเดิน เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรามาได้ประมาณ3 กิโลครึ่ง เจอทางเรียบแล้วครับ อาจจะได้วิ่งนิดหน่อย เหลืออีก13 กิโล จะถึงเส้นชัย ตอนนี้กิโลเมตรที่4ครับ ก็จะมีจุดให้น้ำ2 กิโล1จุดครับ ก็ตุนกันไปก่อนนะ ได้น้ำ1แก้ว พอชื่นใจ นี่ครับเราเจอขาแรงของเราครับแมวเหมียว
แรงทางลง
ตอนนี้เราเห็นป้าย ดอยอินทนนท์10 กิโล อีก10 กิโลครับถึงที่หมาย โอ้ย แบบชันยาวๆนะ แต่ช่วงที่เราเดินตรงเนี้ย เป็นช่วงทางเรียบ ขอเดินแป๊บหนึ่ง นี่ครับเราเจออาจารย์ เป็นไงบ้างครับ5 โล
โอ้โห5 โล 5 โล
แบบสุดๆ
สุดๆครับสุด
สวัสดีครับ นี่ครับเราดูมุมนี้ สวยงามมากเลยครับ นักวิ่ง ว้าวสวยงามมาก ถึงด่าน ตรวจจุดที่2ครับ จุดนี้ก็ เป็นทางแยกไป อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะ แม่แจ่มนี่ก็น่าเที่ยวนะครับ เป็นหมู่บ้านหลังเขา ของ อำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ นี่ครับเราถึงจุดที่2จุด checkpoint ที่2ด้านซ้ายนี่ก็ ไปแม่แจ่ม นี่ครับทางไปแม่แจ่ม โอ้รถเรียงยาวเลยหาไม่ได้ ณจุดนี้ก็ ระดับความสูงจากน้ำทะเลก็ 1,667 นะครับ จุด checkpoint ที่2นี้นะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ด้านหน้าโปรดระวังสัตว์ป่าข้ามถนน เดี๋ยวเราอาจจะเจอกวางก็ได้นะครับ <laughs> อาจจะเจอกวาง เจอเสือเจอหมีก็ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมอกครับ วันนี้เราเดิน เดินเฉียดฟ้า
เดินแบบหายใจอ่ะ
เลยเดินกันต่อไปครับตอนนี้ ใกล้จะ10 โลแล้ว ตรงนี้ชันสุดเนาะ โอ้หมอกจัดมาก ระยะการมองเห็นก็ประมาณ 10 เมตรเลยนะ ว้าวบรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ครับ เดินเฉียดฟ้ากัน ที่นี่ พระธาตุคู่ครับ พระธาตุคู่ มหาธาตุเจดีย์ แต่เราวิ่งไม่ไหวแล้วครับ เราต้องเดิน ได้อยู่ประมาณอีก5 โลก็ถึงเส้นชัยครับ เพราะทางชันตลอดแนว เราไม่สามารถที่จะวิ่งได้เลย สุดยอดเลย สวัสดีครับ ถนนก็เปียกนะครับเป็น หมอก บวกกับฝนนะ เราเดินขึ้นมาถึงหอดูดาว ทาง เข้าหอดูดาวครับ ตอนนี้พลังเราอ่อนมากเลย ก็เดินทางชัน ตลอดเวลาเลยครับ อีกประมาณไม่เกิน2 โลนะ โอ้ พลังหมดครับ โอ้ย ไปครับแมวเหมียว
เย้
โอ้ย อีกนิดเดียวเนาะ
เหนื่อยมาก
เดี๋ยว
เหนื่อยไหม
เราก็จะถึงแล้ว
เหนื่อยไหม
พลังจะหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนฉันเหนื่อยไหม
สู้ต่อไปครับ
2โล
นิดเดียว
2โลจ้า
ถึงแล้ว สู้ๆกันไปครับ
เอา จะได้ไปกินลาบแล้ว ใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปกินปลาครับสารวิน
โอเค จัดค่ะ
ระหว่างทางก็จะเจอ เนี่ยครับ ตะคริวกินนะครับ หามไปแล้ว ค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบ
2 โลเองเนาะ
โอ้ข้างหน้ามีอีกครับ บรรยากาศมันมากเลย
ตะคริวตะคริว
มีคนบาดเจ็บ ตลอดเส้นทางครับ นี่ครับสุดยอดเลย อีก2 โลครับพี่ นี่ครับแข็งแรงมากครับ สู้ๆครับพี่ อันนี้คือกม.สุดท้าย อีก1 กิโลเราจะเข้าเส้นชัยแล้ว หนาวมากเลยนะครับตอนนี้ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,540 นะ เดิน แบบยาวๆเลยอะ เดิน ทางชันแบบยาวๆ มา2 ลูก สู้นะครับ อีก แค่1 กิโลเท่านั้น อันนี้จุดให้น้ำน่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะ ขอเติมสปอนเซอร์นิดนึง ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วพี่เป็นไงบ้าง
พอสมควรเลยครับ
พอสมควรนะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
ที่วิ่งไกลเพิ่งฝึกมา5 เดือนเองผมอ่ะ
โอ้โห5 เดือนมาพิชิตดอยอินทนนท์แล้วครับ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ เราเห็นป้าย สูงสุดแดนสยามละ นี่ครับ เราวิ่งเข้ามาถึงสถานีรายงาน ดอยอินทนนท์ เส้นชัยแล้วครับ
สวดีเกตวงศ์คุณวนิสราดูลชัยและคุณพัชนีศรีวิทิตค่ะ นะคะของ 5 กิโลของชายหญิงนะคะแรกนะคะ
16
ครับ จุด finisher อยู่ทางด้านหลังเลยนะครับ 16 กิโลครับ
ตอนนี้เราถึงเส้นชัยแล้วครับ ระยะทางประมาณ16 กิโลนะ มีเสื้อ finisher ด้วยครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่ บน ยอดดอยอินทนนท์นะครับ เส้นชัยของ Air Force Run 2024 ขึ้นมานี่ ลมแรงแล้วก็ หนาวมากเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เช่นกันนะคะ
ต่อไปจะเป็นรุ่น